แผ่นดินไหวภาคเหนือ อาถรรพ์เลขเจ็ดทำเตียงหักสอบปิดตำนานรักรอบสอง หนุ่มสาวแห่ขอลูก อุ๊ย ป้า เขามาขอลูกกันค่ะ น้ำท่วมทางภาค มาได้ไงเนี่ย พี่พี่หนูไปด้วย รู้ข่าวแม่นยำพร้อมกัน
เอ็ม ทู เอฟ แจกฟรีทั่วประเทศแล้ววันนี้
สำนักพิมพ์โพสต์บุ๊ก
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
ช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะสนามเป้าเม้าท์ข่าวในช่วงเรื่องใหม่นะฮะไปดูคำชื่นชมกันในสังคมออนไลน์นะฮะเกี่ยวกับคุณหมอที่แต่งตัวเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
ค่ะ
ในประเทศไทยนี่แหละคุณหมอโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็เป็นไอเดียที่ดีมากนะฮะเพราะว่าคนไข้เป็นเด็กๆเยอะพอเด็กๆมารักษาพยาบาลเนี่ยบางคนก็กลัวใช่ไหมกลัวเข็มกลัวคุณหมอ
อืม พอได้ยินชื่อหมอเนี่ยจะร้องไห้ละ
ใช่
นี่เป็นแก๊งอเวนเจอร์นี่
อืม
เออเพราะฉะนั้นคุณหมอเนี่ยนะฮะก็เลยมีไอเดียแต่งตัวกันเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลยแล้วก็เดินไปเยี่ยมเยียนกับผู้ป่วยซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กๆนะฮะที่คุณหมอเนี่ยแต่งตัวซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็ไปเยี่ยมเด็กๆนะฮะปรากฏว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยเด็กเนี่ยไม่กลัวคุณหมอนะครับแล้วก็มีการแชร์ภาพเหล่านี้เนี่ยไปทางสังคมออนไลน์แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะฮะคนชื่นชมในความตั้งใจในไอเดียของคุณหมอมากๆเลย
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเป็นซูเปอร์ฮีโร่หลายชนิดเลยนะฮะมีสไปเดอร์แมนกัปตันอเมริกาไอรอนแมน
อืม
ใช่ไหมมีอะไรอีกเมื่อกี้
อืมก็ถือว่าเรียกว่าฟื้นความมั่นใจเพราะว่าตอนนี้ข่าวกับวงการแพทย์เนี่ยอาจจะทำให้ผู้ที่เข้าไปรับรักษาเนี่ยอาจจะแบบว่าเออไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะเรื่องของราคงราคา
ครับ <laughs>
แต่พอเห็นแบบนี้ปุ๊บเออความรู้สึกดีเกิดขึ้นไง
อันนี้ที่
อืม
อืม
โรงพยาบาลศิริราชนะครับก็
อืม
ค่ะ
ชื่นชมนะครับนำมาแชร์กัน
เด็กๆก็ ใช่เด็กๆก็จะได้มีกำลังใจในการสู้ต่อไปนะคะ
นะคะนี่แหละค่ะเอามาฝากกันในช่วงของเรื่องใหม่นะคะเอาล่ะในช่วงเจ็ดโมงเช้านะคะติดตามข่าวห้าหน้าหนึ่งวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาชาวโรฮิงญานะคะหรือว่าเรื่องของประชามติที่เราได้พูดคุยกันไปในเบื้องต้นนะคะแล้วก็เรื่องของอาจารย์ใหญ่ด้วยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างทั้งหมดนี้ติดตามได้ในข่าวห้าหน้าหนึ่งค่ะ
วันนี้หมดเวลาของสนามเป้าเม้าท์ข่าวแล้วนะฮะเป้กุ๊กฝ้ายลาคุณผู้ชมนะฮะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้หกโมงตรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ